มารู้จักสถานที่ที่วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอัปเดตกันดีกว่า
ครับผม
ต้องบอกว่าเพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
อืม
เป็นแหล่ง hang out แหล่งใหม่จริงๆ
ครับ
สถานที่ตรงนี้ชื่อว่าบ้านบางเขน
ถ้าเป็นคนที่อยู่แถวบางเขนนะครับในช่วงนี้ก็จะรู้จักเลยเพราะว่ามันอยู่ริมถนนพหลโยธินครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับกรมทหารราบที่11รักษาพระองค์
ต้องบอกว่าเจ้าของสถานที่เขามีไอเดียกิมมิคของเขาคือวัฒนธรรมสร้างชาติ
ครับ วัฒนธรรมสร้างชาติหมายถึงในยุคนั้นเนี่ยเขาสร้างวัฒนธรรมขึ้นมาเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยจริงๆ
ความเป็นไทย นะก็เรียกว่าเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่มาที่นี่ได้อะไรบ้างได้กินอาหารอร่อย
ครับ โอ้ยอร่อยครับ
ก็ต้องบอกว่าราคาก็พิเศษ
อุ้ยแพงพิเศษเลยจ้ะ
ไม่ได้แพง ไม่ได้แพงนะแหมถ้าเป็นเราลงทุนขนาดนี้เราจะคิดแพงเลยแต่ว่าที่นี่ราคาดีมาก
ไม่ ครับ ใช่ไหม
อาหารดีมีคุณภาพราคาดีนะรวมไปถึงยังมีบรรยากาศพิเศษแบบนี้รอรับเราอยู่แล้วก็นอกจากนั้นยังต้อนรับนักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติถ้านักท่องเที่ยวไทยมาได้อะไรก็ต้องบอกได้เรียนรู้เพราะที่นี่เขาถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้เลยแล้วก็รวบรวมข้อมูลนะไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรม
ครับ ครับผม ครับ
เรื่องราวในอดีตหรือว่าความเป็นวินเทจย้อนยุคต่างๆรวมอยู่ที่นี่หมดเลย
ครบครัน
ข้างในมีอะไรบ้างอย่างแรกที่จะเจอก็คือของ
โอ้ยนี่เดินเข้ามาเนี่ยได้กลิ่นเลย
กิน
หอมมาก
ส้มตำไก่ย่าง
ส้มตำไก่ย่าง
ส้มตำไก่ย่างร้านเครื่องดื่มต่างๆร้านน่าสนใจมากเธอ
คูแคระ อะไร
ข้าวแกงปักใต้เมืองคอน
อ๋อเมืองคอน
อร่อยจังฮู้
รอยจังฮู้ ดูนี่ดูคิวดูคิวดูคิว
คิวยาว คิดว่าจะกินทันพักเที่ยงไหมคะ น่าจะทำน่าจะ
อ๋อเหรอคะอ๋อทำงานอยู่แถวนี้เหรอคะพี่
ก็คิดว่าจะทำงานอยู่ เมืองทองหรือไง มันอยู่แถวนี้
ฮะครับผมแต่ถ้ามาที่นี่นะไม่ใช่เดินเข้ามาอยู่จะซื้อได้ก็ต้องมาแลกการ์ดนิดนึงเป็นคูปองการ์ดเงินสดแล้วนะครับแล้วก็ไปซื้อ
และการ์ด นะ คู ปอง
การ์ดเงินสดแล้วก็ไปซื้อ
นะเป็นการเงินสดนะมีหลากหลายอย่างเลยทีเดียว
ถ้าใครที่เป็นคนที่สะสมของที่มาจากผลิตภัณฑ์โค้กเนี่ยนะฮะคือบอกที่นี่เห็นแล้วจะตื่นเต้นมากเพราะเป็นขวดแปลกๆแล้วก็สีสันสดใสมากเห็นแล้วก็อยากจะได้จริงๆ
ค่ะ โค้ก
มันคือสิ่งที่ได้มาจากพืชชนิดหนึ่งแล้วมาใส่แก๊สเข้าไปเหรอสมัยก่อนเขามีใส่อัดก๊าซเข้าไปได้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับเนี่ยเหมือนเครื่องเนี้ยแต่ก่อนเรายังไม่มีขวดโค้ก
ครับ ครับ
เราก็ต้องผสมกินเอาหัวเชื้อมาผสม
อ๋อเมื่อก่อนนี้ไม่ได้มาเป็นขวดเมื่อก่อนกดเป็นแก้ว
อ๋อ ฮะ
ที่นี่เด็ดคือมีโค้กขวดโค้กขวดแรกเลยนะ
นี่คือโค้กขวดแรกจริงๆเมื่อก่อน
นี่คือขวดแรก
ปี 1894ครับ
เป็นแบบ 1894ฝั่งด้านในเข้ามานะต้องบอกว่าตรงกลางเนี่ยเป็นแบบ
ฮะ เป็นสวนไหม
เป็นสวนจริงๆต้นไม้
แล้วมีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนเย็นๆก็น่าจะสบายดีนะคุณว่าไหม
บรรยากาศ ใช่แต่ถ้ากลางวันก็ร้อนนิดนึงนะแต่ก็มีคนนั่งอยู่นะ
อ๋อร้านขายยาจ้า
ร้านขายยาแล้วมีคนขายจริงๆ
วิทยาพรโอสถสวัสดีครับขายยาเหรอครับ
เอาไม่ได้ขายเขามาถ่ายรูป
อ๋อไม่ได้ขายเอามาถ่ายรูปเหรอจ้าน้องพี่นึกว่าหนูเป็นเภสัชกร
ฉันก็นึกว่าคนขาย ห้องเรียนสมัยก่อนนี่แน่นอนด้านหลังต้องมีแผนที่ประเทศไทย ด้านหน้าต้องมีกอเอ๋ยกอไก่
เป็น นี่สมัยก่อนฉันเกลียดมากไอ้กระดานอย่างเงี้ย
อ้าวทำไมโต๊ะเปิดไม่ได้จริงๆโต๊ะมันต้องเปิดได้สิ
ไม่บางที่ก็เปิดไม่ได้
หรอ
หรือไม่ร่องๆนี่เข้าไว้แบบวางปากกาไม่ให้มันกิ้งไง
นะและนี่เลยรู้เลยว่าเจ้าของโต๊ะมีศิลปะแค่ไหน มาคิดถึงเรื่องราวในสมัยเด็กๆตอนเด็กๆเธอเรียนที่ไหนอ่ะ
ฉันเรียนที่ไหนเหรอ <laughs> ก็เรียนในโรงเรียนนะสิไม่ฉันเรียนแถวนี้เรียนคือจริงๆเราบ้านคุณยายอยู่แถวนี้ก็จะเป็นโรงเรียนเด็กตอนเด็กๆอยู่แถวนี้โรงเรียนเบญจมิน
ห้องนี้เลยใช่ไหม
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ก็อยู่แถวนี้แหละแต่ by the way เนี่ยนะก็เรียนในโรงเรียนเบญจมินอยู่แถวๆเนี้ยบางเขนสุขาภิบาล
หญิงชาย
อ๋อรวมเลย
รวมเลยตอนนั้นมีเพศที่สาม
อ๋อมีเยอะแยะ
อ๋อ
แต่ไม่ได้รวมฉันนะ
อ๋อไม่ใช่ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวว่าเป็นอย่างนี้
ไม่เป็นเด็กอ้วนๆที่แบบว่ากินเยอะกินจุอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
แสดงว่าความจำในวัยเยาว์คือเรื่องกิน
กินก็เหมือนคุณแหละได้ข่าวว่าตอนเด็กๆคุณก็แบบ
ฉันก็เป็นเด็กอ้วนความจำในวัยเยาว์ของฉันก็คือเป็นเรื่องแบบการไม่อยากเจอคุณครูเลยเพราะครูชอบฟ้อง
เด็กอ้วน รู้สึกว่าก็น่าตื่นเต้นดีนะเพราะมันเป็นประสบการณ์ที่พี่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตแล้วคิดว่ามันก็น่าจะง่ายๆอ่ะ
อ้าวบอกแล้วไงว่าพามาทำชาชัก
ก็เคยทานนะแต่พี่จะไม่ค่อยได้ทานเพราะว่าพี่เป็นคนที่กลัวอ้วน
คิดว่าคนอย่างพี่จะเคยทำชาชักไหมล่ะน้อง
โอ้ยพี่แน่นอนเพราะพี่เป็นคนที่แบบว่าฝึกอะไรพี่ก็ฝึกง่ายเป็นคนที่เรียนรู้เร็ว
เรื่องทำได้ดีต้องดูที่ผลงานเรามักจะไม่โอ้อวดกัน เอาไว้
<laughs> ฉันนึกว่าจะง่ายๆนึกว่าจะแบบว่าเทไปเทมายกขึ้นยกลงแต่มันต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีสมาธิ
เรื่องลีลาปกติพี่ก็ไม่แพ้ใครแต่ว่าวันนี้เรื่องของอุปสรรคมันเยอะก็เลยทำลำบากนิดหน่อย
ก็สำเร็จนะก็ถือได้ว่าเป็นการฝึกครั้งแรกแต่ก็ถือได้ทำได้ดีนะก็ไม่อยากจะคุย
เรื่องของประสบความสำเร็จนี่อยู่ที่รสชาติซึ่งเราก็ลองดื่มกันแล้วอร่อยนะ ต้องบอกว่ากิมมิคของที่นี่นะคือมีร้านกาแฟ
ครับ
ที่เสิร์ฟให้บริการพร้อมอาหารและเปิด 24 ชั่วโม
เฮ้ยถามจริง24 ชั่วโมงเลยเหรอ
ง ใช่
เฮ้ยสมมติฉันไปทำธุระไปเที่ยวไปอะไรมาก็สามารถแวะมาทานได้
เธอไปแรดที่ไหนกลับมาเธอก็แวะที่นี่ได้ มีมากมายเลยทีเดียวแต่ต้องบอกว่าไฮไลท์ของเขาเนี่ยคือเรื่องของขนม
แนะนำก่อนเลยอันแรกอ่ะคุณเอาซิ
มาดูกันดีกว่า ของฉันนะคะก็จะเป็น Japanese Melon Bingsu
ก็เหมือนเป็นน้ำแข็งใสอยู่ข้างล่างแล้วก็มีเมลอนอยู่แล้วก็ราดน้ำซีรัปลงไปก็ดูอุ้ยร้อนๆมีนะกินก็ดับกระหายได้เหมือนกัน
คือต้องบอกว่าร้อนมากของเธอล่ะของเธอ
ของฉันก็คือ Wild Forest Toast แล้วก็ราดเหมือนกันก็จะมี Maple Syrup ราด
คือถ้าร้านกาแฟทั่วๆไปเนี่ย มันก็มีก็เปิดกันเยอะแยะแล้วนะครับ ไอ้ร้านกาแฟถ้าเปิดธรรมดาแต่ไม่มีของเก่าสะสมมาอย่างเงี้ยอันนี้คือให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเพื่อให้ประชาชนสนใจแล้วเราก็เปิดร้านอาหารร้านกาแฟไปด้วยโดยที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับของที่เราสะสมมาเนี่ยคือเราชอบของเก่าอยู่แล้วสะสมเนี่ยเราก็มีความสุขแล้วนะ แล้วก็เห็นคนที่มาชมมาอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มาคุยกันว่าอันนี้แม่เคยใช้นะพ่อเคยใช้นะเฮ้ยทันนะไม่ทันบ้างอะไรบ้างนะครับทุกคนก็มีความสุขเราก็มีความสุขด้วย